สวัสดีผู้ติดตามทางช่อง YouTube เกาะติดสังเวียนมวยไทยครับ วันนี้เราจะมาวิจารณ์มวยศึก มวยไทยเจ็ดสีประจำวันอาทิตย์ที่ เจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ สนามเวทีมวยช่องเจ็ดครับ มวยเริ่มชกเวลา สิบสี่นาฬิกาสิบห้านาทีถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีถ่ายทอดสดทางช่องเจ็ดสีนะครับ ก่อนเราจะไปวิจารณ์มวยวันนี้เรามาดู สรุปผลมวยและสรุปผลวิจารณ์ที่ผมให้เมื่อวานกันก่อนครับ มาดู ที่ผมให้เมื่อวานครับที่ถ้าใครได้ตามเนี่ยโอ้โหคงรวยเละครับ ผมวิจารณ์เข้าทุกคู่ครับเมื่อวานครับ มาสรุปกันก่อนครับ ช่องสามที่ผมให้ไปสี่ตัวครับ คู่แรกเด่นสยาม คู่สองพายพยัคฆ์ คู่สามคู่เอกเมาคี คู่คู่สี่ผมชอบไปที่เพชรมังกรครับเมื่อวานครับ ตัวติดดาวสองตัวครับ สองดาวพายพยัคฆ์สามดาวเด่นสยามเมื่อวานครับ ก็ เรามาดูคู่แรกเมื่อวานครับ เด่นสยาม พลิก ชนะคะแนนเพชรน้ำหนึ่งนุ้ยสีมุมเมียงไปแบบสนุกมากครับนี่ครับพลิกหลายตลบมากครับ คู่ที่สองเป็นพายพยัคฆ์ ชนะคะแนนเพชรแสนคมแจ็คกี้ยิมย้ำแค้นไปอีกครั้งครับ คู่ที่สามคู่เอกของรายการเมื่อวานเป็นเมาคีชอชลบุญ ชนะน็อกยกที่สามเพชรเก้าล้านสิงห์มาวินครับ คู่ที่สี่นี้ เพชรมังกรเกียรติไพศาล ชนะน็อก ยกที่สามโกนาเต้เพชรสี่หมื่นไปได้ครับเมื่อวานครับ และเรามาดูมวยเด็ดที่ผมให้เมื่อวานช่องละตัวครับ ช่องสาม มวย วี ไอ พี เมื่อวานครับช่องสามผมให้เด่นสยามครับ ศึกเก้ามวยดีวิถีไทยช่องเก้าผมให้ไปที่คู่เอกครับประจันบานครับ ศึกมวยเด็ดสังเวียนเด็ดเพชรยินดีผมให้ไปที่ขุนศึกครับเมื่อวานครับ คู่นี้ก็เป็นคู่ประจันบานที่ผมให้เมื่อวานครับ ทวนกกรรมนาเสมอประจันบานแบบสุดมันครับคู่นี้ครับ ชนิดที่ว่าครบครบยกห้าไม่รู้ว่าใครชนะครับ แฟนมวยเสียงแตกกันเลยครับในสนามครับ ชนิดที่ว่าครบห้ายกไม่รู้ใครชนะเลยครับคู่ขี้สูสีมากครับคู่เอกเมื่อวานครับ ครบยกห้ากรรมการชูมือให้เสมอกันไปครับคู่นี้ครับแฟนมวยดูใครชนะครับ แล้วก็ ตัวสุดท้ายที่ผมให้เมื่อวานช่องมวยเด็ดสังเวียนเด็ดช่อง จี เค เอ็น ครับ เป็นขุนศึกเพชรยินดีอะคาเดมี่ชนะคะแนนชลันดาบดันสารคามไปแบบขาดลอยครับ ท้ายๆมีเสียวนิดหน่อยครับ แล้วก็เรามาดูคู่มวยในวันนี้ครับ วันอาทิตย์ที่ เจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ คู่แรกน้ำหนัก หนึ่งร้อยสิบหก ปอนด์เป็นอภิเดช เจอเพชรดำ คู่สองน้ำหนัก หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ปอนด์เป็น ฤทธิชัย เจอก้องสุรินทร์ คู่สามเพชรแสนสุข กับอำนาจเดชน้ำหนัก หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ปอนด์ คู่เอกในวันนี้เป็นจอร์จคาราบาวเจอ เพชรก้าอินไฟสไตล์ครับ น้ำหนัก หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ปอนด์ครับ เรามาเริ่มวิจารณ์มวยกันกันเลยดีกว่าครับ คู่แรกของรายการวันนี้ครับ คู่แรกของรายการ ฝ่ายแดงอภิเดชน้ำดื่มมีจีเจ็ด เป็นมวยจากกรุงเทพมหานครอายุ สิบแปด ปี ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร ทำการฟิตซ้อมที่ค่ายมวยเกียรติเพชรครับ เป็นมวยเข่าเข่า เตะขวาต่อยขวาแรง วงในมี เข่าเหนียวครับเดินล็อกลัดมัดตี เหนียวแน่นศอกแรง เดินบู๊ดุดัน ปลาย แข็งแกร่งที่สำคัญ ฝ่ายแดงนี่ซ้อมกับทีมงานคนจัดด้วยนะครับ มาดูฟอร์มหลังของฝ่ายแดงกันบ้างครับ ชนะคะแนนยิ้มสยาม แพ้แมนซิเจนิม ชนะคะแนนฤทธิชัยโปหัวหินมวยไทย แพ้คะแนนจักรชัยสจเล็กเมนนนท์ ล่าสุดนี้แพ้น็อกยกที่สี่ ก้องสุรินทร์สจเล็กเมืองนนท์เลยครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนี่พระเอกภูธรเลยครับ ฝ่ายน้ำเงินคือเพชรดำโรงเรียนกีฬาสุราษฎร์ครับ อายุ สิบเก้า ปี สูง หนึ่งร้อยหกสิบ เซนติเมตร ทำการฟิตซ้อมที่ค่ายมวยโรงเรียนกีฬาสุราษฎร์ เป็นมวยซ้ายฝีมือครบเครื่อง หลักเหลี่ยมสมองมวย ดี มี นอก ได้ในดี มีศอกอันตราย วงในมีไล่แขนฟันศอก แต่เสียเปรียบรูปร่างและน่าเสีย ตัวเงินจะเป็นรองครับ มาดูฟอร์มหลังของฝ่ายน้ำเงินครับ ชนะคะแนนซุปเปอร์เจ๋ง สอลุงศักดิ์ชนะคะแนนเมซัม เมซัมนี่เป็นนักรบนักชกฝรั่งนะครับ ล่าสุดไฟล่าสุดนี้ชนะคะแนนหนึ่งพยัคฆ์สอ สอซาตีครับ ที่สมุยครับ เปรียบเทียบกันไปแล้วคู่คู่แรกของรายการครับ เลทเปิดที่มุมแดงต่อ ห้าสาม ครับ เปรียบเทียบไปแล้วผมชอบไปที่มุมน้ำเงินครับ ออกมวยรองเลยครับวันนี้ส่วนมวยคนจัดครับ ห้าสาม นี่รองไปเลยครับมุมน้ำเงินครับ เพชรดำครับเป็นรองแค่หน้าเสียครับอาวุธมวย ทางมวยฝีมือมวย สมองมวย ไอ คิว มวยดีกว่าเยอะครับ จะใช้ฝีมือ เตะซ้ายต่อยซ้ายศอกคม ผาหน้าเสียไปได้ครับ ห้าสาม นี่รีบไปลองเลยครับวันนี้ครับ คู่แรกผมชอบไปที่มุมน้ำเงินครับเพชรดำครับ มาดูคู่ที่สองของรายการครับน้ำหนักพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดปอนด์ครับ ฝ่ายแดงเป็นทางด้านของฤทธิชัยสอสมานกาเมน เป็นมวยจากจากจังหวัดอุบลอายุสิบแปดปี ส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบแปด เซนติเมตรทำการฟิตซ้อมที่ค่ายสอสมานกาเมนเป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่อง ตีนซ้ายหน้าดีครับ สลาดหลัก เหลี่ยมเชิงดีประเภทสองแข้งสองกาดครับ ฟอร์มกำลังสดจากไล่เลยครับฝ่ายแดงเนี่ย ชนะน็อกยกที่สี่กระดิ่งทอง แพ้คะแนนน้ำเต้าทองแล้วก็มาแก้มือชนะคะแนนน้ำเต้าทองไปได้ครับชนะคะแนนอุ้ยเสียป้อโรงเรียนกีฬาลำปาง แล้วก็มา ไฟล่าสุดมาชนะแมนสิทธิ์เจนิมครับ ชนะแมนวันนั้นนี่พลิกพลิกเลยครับที่ราชดำเนินครับ มาดูทางด้านของ ฝ่ายน้ำเงินกันบ้างครับ ฝ่ายน้ำเงินคือก้องสุรินทร์สจเล็กเมืองนนท์ มวยจากจังหวัดสุรินทร์อายุสิบแปดปีส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบแปดเซนติเมตร ทำการฟิตซ้อมที่ค่ายสจเล็กเมืองนนท์ครับ เป็นมวยซ้ายฝีมือครบเครื่อง นอกได้ในดี เตะซ้ายต่อยซ้าย ปั้มตีในมีไล่แขนฟันศอกอาวุธหลากหลาย คู่นี้สดเจอสดนะครับ ห้าไฟหลังแพ้คนคนละไฟครับ แพ้คะแนนมณชัยสอโชคมีชัยชนะคะแนนต้นเพชรนายแพทย์วิรชนชนะน็อกยกที่สามพระแสงเล็กสอโชคมีชัย ชนะน็อก ยกที่สี่ อภิเดชน้ำดื่มมีเจ็ดเจ็ด ไฟล่าสุดนี้ชนะคะแนนเพชรบุญชูแอสสันป่าตองครับ เลทคู่นี้แดง ฤทธิชัยต่อสิบเก้านะครับ เปรียบเทียบกันไปแล้วคู่ที่สองผมชอบไปที่ น้ำเงินครับ ออกรองไปที่ก้องสุรินทร์เลยครับ คู่ที่สองผมชอบก้องสุรินทร์ครับ ออกรองไปที่ก้องสุรินทร์ครับ มวยจังหวะฝีมือด้วยกันซ้ายกับขวา ผมชอบไปที่มวยซ้ายครับ ชิงจังหวะ กัน ทีต่อทีดูแลก้องสุรินทร์ จะเร็วกว่าและหนักกว่าครับ ผมชอบไปที่มวยซ้ายอย่างก้องสุรินทร์ครับคู่ที่สองผมชอบน้ำเงินครับ ก้องสุรินทร์จะหนักกว่านะครับคู่นี้ เรามาดูคู่ที่สามคู่รองของรายการวันนี้ครับ น้ำหนักพิกัดหนึ่งร้อยสิบเจ็ดปอนด์ครับ มุมแดงเป็นเพชรแสนสุขโชคบางแสน หรือชื่อเดิมต้นกล้าเสียก้าวมวยไทยครับ มวยจากจังหวัดศรีสะเกษอายุ ยี่สิบ ปี ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบแปด เซนติเมตร ทำการฟิตซ้อมที่ค่ายชลบุรีอาร์ตมีเดียกรุ๊ปครับ เป็นมวยขวาจังหวะฝีมือครบเครื่อง แข้งขวาแรงผิว ต่อยหมัดแรงฟันศอกคม หลักเหลี่ยมดี รวดเร็ว ต้นต้น ต้นต้น ไปก่อนแน่นอนครับ มุมนี้คู่นี้ครับ คู่นี้ ต้นกับปลายครับ มุม แดงนี่เป็นมวยฝีมือน้ำเงินจะเป็นมวยเข่านะครับ มาดูสามฟอร์มหลังของมุมแดงกันบ้างครับ แพ้คะแนนจอมโหดจอและพิญญา เออมา ชนะคะแนนฟ้าจำรัดสอเตชฟัน แพ้น็อกจอมโหด เจริญเมืองมวยไทยหรือจอมโหดเนิมโดนสายครับ ไฟล่าสุดนี้ชนะพรพิทักษ์นครสหมิตรแท็กเตอร์ ที่เวทีมวยช่องเจ็ดสีครับ ไฟล่าสุดต่อยแม่วันที่สองเมษาที่ผ่านมาครับ เป็นมวยแทนและชนะ ชนะคะแนนพรพิทักษ์สหมิตรแท็กเตอร์เลยครับวันนั้น มาดูฝ่ายน้ำเงินกันบ้างครับ อำนาจเดชสิทธินายกโมดมวยจากจังหวัดนครศรีธรรมราช อายุ สิบเก้า ปี สูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนติเมตร ทำการฟิตซ้อมที่ค่ายสภูมิพัฒน์ เป็นมวยขวาเข่าวงในเหนียว เตะ ต่อย แรง ปั้มตี แข็งแกร่งบู๊ดุดัน ปอดใหญ่ปลายแรง วงในแข็งแกร่งครับ มาดูฟอร์มหลังของอำนาจเดชครับ แพ้น็อกยกที่สามเพชรนำชัย ชนะคะแนนเกาะเต่าเพชรสมนึก เสมอพลอยขาวจรพิญญา หรือว่าพลอยขาวสอสละชีพที่ลาดดำเนิน แพ้คะแนนวันวิเศษลูกบ้านใหญ่ ไฟล่าสุด ชนะไฟป่าจรพิญญากีฬาสยามครับ วันที่สองเมษา ที่เวทีมวยช่องเจ็ดสีครับ ไฟล่าสุดชนะคะแนนไฟป่านะครับ ไฟป่าจรพิญญา เปรียบเทียบกันไปแล้วคู่ที่สามครับ เลทเลทคู่นี้เสมอเปิดอยู่เสมอแดงครับ เปรียบเทียบไปแล้วคู่ที่สามผมชอบไปที่มุมน้ำเงินครับ อำนาจเดชครับ ต้นต้นจังหวะมวยฝีมือมวยจะเป็นรองหน่อย ถ้าใครที่ชอบอำนาจเดชเหมือนผมนะครับ อย่าเพิ่งไปเล่นรอเล่นปลายๆครับ จะ ปลายๆจะอาศัยธาตุมวยความแข็งแกร่งเขาในเหนียวบทเบียด เข้าไป จะเอาชนะได้ท้ายๆครับ คู่ที่สามชอบมุมน้ำเงินครับ ต้นๆอย่าเพิ่งไปเล่นครับคู่ที่สามเนี่ย จะชนะได้ก็ชนะท้ายๆครับ ต้นๆฝีมือมวยเป็นรองครับ มาดูคู่เอกของรายการวันนี้ครับ พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์ครับ ฝ่ายแดงเป็น จอร์จคาราบาวหรือพลันชัยครับ นักนักชกลูกครึ่งไทยอังกฤษ นักมวยจาก นครศรีธรรมราชอายุสิบแปดปีส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรทำการฟิตซ้อมอยู่ พลันชัยครับ เป็นมวยเข่าเดินเปิดเกมต่อยหมัดล็อกลัด ขวางหน้าดันแทงเสียบแหลมบู๊ดุดันสู้ดี หน้าเสียตัวเงินดี แต่ความเป็นมวยจะน้อยกว่าเพชรน้ำเงิน แต่ความเป็นมวยจะน้อยกว่าเพชรเพชรกล้ามุมน้ำเงินนะครับบ่ายแดงนี่ครับ แต่ อาศัยหน้าเสียหรือว่า ทีมงาน ของพลันชัยทีมงานของเซียนมวยขายใหญ่ๆเขา ค้ำหน้าเสียให้ครับมุมแดงนี่ มาดูสามฟอร์มหลังของมุมแดงครับแพ้คะแนนมหาสมุทร แพ้น็อกยกที่สองชูทรัพย์สสละชีพ ชนะเพชรสังวาน แพ้เก้าล้านสจแดนระยอง ชนะคะแนนจอมโหด วี เค เขาใหญ่ครับไฟล่าสุดที่ช่องเจ็ดครับ มาดูกันที่มุมน้ำเงินกันบ้างครับมุมน้ำเงินเพชรกล้า อินไฟสไตล์หรือเพชรกล้าสิทธิ์สมิงหนุ่มครับ หรือชื่อเดิม หยกเงินเดชเพชรสีทองครับ เพชรกล้านี่คือคือหยกเงินเดชเพชรสีทองครับ ชื่อเดิมนะครับ เป็นมวยจากจังหวัดบุรีรัมย์อายุสิบแปดปีสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามเซนติเมตรทำการฟิตซ้อมที่ค่าย เอฟ เอ Group เป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องนอกได้ ในดี มีล็อกลัดฟัดตีเหนียวบู๊ดุดันขวางหน้าดันแทงปลายแข็งแกร่งกว่า ปลายแข็งแกร่งกว่า อาวุธมวยไทยหลากหลายกว่ากระดูกการผ่านมวย จะดูดีกว่าฝ่ายแดงครับฝ่ายน้ำเงินนี่ครับ มาดูสามฟอร์มหลังของฝ่ายน้ำเงินมุมน้ำเงินมุมน้ำเงินเพชรกล้ากันบ้างครับ แพ้คะแนนโกโก้ แพ้คะแนนเพชรจักจัน ชนะน็อกยกที่สองเพชรโชคชัย บี เอส มวยไทย ไฟล่าสุดนี่ต่อยแมววันที่สิบหกเมษายนที่ช่องเจ็ดครับชนะภูผา พี เค แสนชัยมวยไทยยิมครับ เปรียบเทียบกันไปแล้วคู่เอกของรายการครับ ผมชอบไปที่มุมน้ำเงินครับเพชรกล้าครับ ชอบไปที่เพชรกล้าครับ คู่เอกของรายการวันนี้ ฝีมือมวยอาวุธมวยสมองมวย วงนอกก็ดีกว่า วงในเข่าต่อเข่าเพชรกล้าก็ไม่แพ้ครับ กระดูกการผ่านมวยก็ดีกว่าเยอะครับ เป็นรองแค่หน้าเสียครับวันนี้ครับ วันนี้เป็นรองแค่หน้าเสียครับเพชรกล้าครับ จะใช้ฝีมือมวยการผ่านมวยที่ดีกว่า ชนะได้ไปท้ายๆครับ คู่เอกผมชอบเพชรกล้าครับมุมน้ำน้ำเงินครับ ชอบไปที่เพชรกล้ามุมน้ำเงินครับ เรามาสรุป วิจารณ์มวยทัศนะทัศนะมวยชอบทั้งสี่คู่วันนี้กันครับ คู่แรกผมชอบไปที่เพชรดำครับ เป็นรองแค่หน้าเสียครับ อาวุธมวยทางมวย ฝีมือมวย สมองมวย ไอ คิว มวยดีกว่าเยอะครับ จะใช้ฝีมือเตะซ้ายต่อยซ้ายศอกคมผ่าหน้าเสียไปได้ครับ ห้าสาม เลทคู่แรกห้าสามนี้รีบรีบไปลองเลยครับ คู่สองผมชอบไปที่มุมน้ำเงินเหมือนกันครับก้องสุรินทร์ครับ จะใช้ ก้องสุรินทร์ครับ มวยฝีมือด้วยกันซ้ายกับขวาครับ ผมชอบไปที่มวยซ้ายครับ ชิงจังหวะกันทีตัวทีผมดู ผมดูแล้วก้องสุรินทร์จะเร็วกว่าและหนักกว่าครับ คู่ที่สามคู่คู่รองคู่เอกของรายการวันนี้ครับ ผมชอบอำนาจเดชครับ ต้นๆจังหวะมวยฝีมือมวยจะเป็นรองหน่อยครับ ถ้าใครชอบอำนาจเดชอย่างเหมือนผมนะครับ อย่าเพิ่งเล่นครับรอเล่นปลายๆครับ ปลายๆจะอาศัยธาตุมวย ความแข็งแกร่งเขาใน เหนียวครับบดเบียด เข้าไปจะเอาชนะได้ในท้ายๆครับ ส่วนคู่เอกของรายการในวันนี้ครับผมชอบไปที่มุมน้ำเงินครับเพชรกล้า อินไฟสไตล์ครับ ฝีมือมวย อาวุธมวย สมองมวย วงนอกก็ดีกว่า วงในเขาต่อเขาเพชรกล้าก็ไม่แพ้ครับ กระดูกมวยการผ่านมวยก็ดีกว่าเยอะครับ เป็นรองแค่หน้าเสีย วันนี้จะใช้ฝีมือมวย ที่ดีกว่าชนะได้ครับ คู่เอกผมชอบไปที่เพชรกล้าครับ ชอบมุมน้ำเงินหมดเลยครับวันนี้ครับมวยไทยเจ็ดสีวันนี้ครับ แล้วก็ แล้วก็มาถึง มวยหน้าเล่นมวยติดดาวทีเด็ดประจำวันนี้นะครับ ทีเด็ดประจำวันนี้ศึกมวยไทยเจ็ดสี มวยหน้าเล่นมวยติดดาวสองดาวสามดาวครับ สองดาวผมสองดาวผมออกไปที่คู่ที่สามของรายการครับอำนาจเดชครับ สามดาวผมออกไปที่คู่ที่สองของรายการครับก้องสุรินทร์ครับ มาดูอีกครั้งครับสองดาวผมออกไปที่คู่ที่สามของรายการครับอำนาจเดชครับมุมน้ำเงิน สามดาวของรายการ ผมออกไปที่ก้องสุรินทร์ครับสามดาวครับคู่ที่สองครับมุมน้ำเงินเหมือนกันครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะให้ มวยชอบมวยหน้าเล่นทีเด็ด วี ไอ พี มวยตู้ประจำวันอาทิตย์ที่เจ็ดพฤษภาคม ทุกคนกันนะครับ ช่องละตัวเดี๋ยว จะให้ครับ เอาสรุปแบบคร่าวๆนะครับ ทีเด็ดช่องละตัววันนี้ครับ ศึก มวยดีวิถีไทยช่องสามสิบหกผมชอบไปที่คู่ที่หนึ่งครับ วี ไอ พี สิทธิ์จ่าต้นครับ ชอบไปเลยครับมวย วี ไอ พี ครับ ศึกมวยไทยเจ็ดสีครับ ผมชอบไปที่คู่ที่สองมุมน้ำเงินครับก้องสุรินทร์ครับ มาถึงรอบสุดท้ายครับ ศึกท่อน้ำไทยเกียรติเพชร ที เค โอ ช่อง เจ เค เอ็น ครับลาด ชกที่ลาดดำเนินครับผมชอบไปที่คู่เอกของรายการครับชอบไปที่มุมแดงครับเมฆชูทางด่วน ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการวิเคราะห์วิจารณ์มวยในวันนี้ เหนือสิ่งอื่นใดเล่นมวยทุกวันนี้ เข้าตัวถูกมีราคาดีๆอย่าลืมออกตัวแต่งตัวบังทุนกันนะครับ มวยทุกวันนี้มันพลิกกันง่าย ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ